มาตอนดึกมาอ๋อไม่ได้ไปครับไม่ได้ไป แกน่าจะกินกับครอบครัวหรือเปล่า มาแยะ ใครขาดเออกาหลง กาหลงลาทันเดอร์ขนมไม่ทราบนับ โอเควันนี้ เราจะขายยากันทุกคน เพราะว่ายาเหลือประมาณเกือบสี่ร้อยขวด สี่ร้อยห้าร้อยขวดคิดว่าหมดไหม
หมด
หมดครับพี่ถ้าได้จุดสิบจุดห้า
หมด
ถ้าพี่เอาจุดสิบจุดห้าหมด
วันนี้ เราจะขายยาเก็บตังไว้เป็นของขวัญวันเกิดให้กับลูกพี่ใหญ่เรา
โอเค
รถปุ๊กปิ๊กคนละคันยี่สิบเก้าคัน เออเดี๋ยวคุยเรื่องขายยาคือเมื่อไหร่ที่มีงานแก๊งเนี่ยเราจะคุมจุดแบบชัดเจนแน่นอนเลยก็คือจุดห้ากับจุดสิบ สิ่งที่เราทำเนี่ยคือเราจะไปขายพร้อมกันไปที่จุดพร้อมกันใครมาขายเราก็จะยิงตีหรือไม่ก็แทงปล้นปกติเราจะไม่มีคำพูดหรือที่อะไรต่างๆนานาเราไปเราก็ทำงานปกติ ให้เขารู้ว่าเราแบบเราทำงานแก๊งแล้วเราจะคุมเราก็คุมเราไม่ได้คุมตลอดในช่วงเวลานอกเวลาคุยกันให้เคลียร์เห็นถามกันเยอะมากว่าที่นอกเวลาเอาไงดีแก๊งอื่นเขาก็มียิงมีปล้นมีคุยมีคุมกันอ่าน็อกซีเรียสป้าล่าสุดที่เพื่อนบอก เมียบอกว่าดีแล้วครับมึงจะขายมึงก็ขายมึงไม่ต้องเสียกระสุนด้วยซ้ำไม่เปลืองแรงด้วยซ้ำคนอื่นมาขายน็อกเขาตียิงแต่มึงไปขายน็อกเขาไม่ยิง มันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่พี่จะบอกว่าถ้าเกิดเขานัวกันเป็นกลุ่มใหญ่เงี้ยพี่ไม่แนะนำให้มึงเข้าไปก้มนะมันก็ดูแบบ มันก็ดูแบบน่าเกลียดอยู่มึงเข้าใจไหมแบบเขานัวโซซองกันอยู่แล้วมึงเข้าไปแล้วมันไปก้มเลยอ่ะพี่มองว่าจุดห้าเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นจุดสิบมันก็ไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้นจุดหนึ่งมันก็มีให้ขายพี่เข้าใจว่าพวกมึงต้องการเงินที่มันเร็วที่สุดแต่บางครั้งเนี่ย เราเห็นคนอื่นนัวกันเนี่ยมึงไม่ชอบกันวะ สนุกดีพี่ว่า เพราะแล้วไม่ต้องไปห่วงเยอะจุดสิบจุดห้าเนี่ย มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้เพราะตอนนี้อย่างที่บอกแก๊งเรา speed ฟาร์มเร็วเกินเร็วมากมึงดูปืนเนี่ยตอนนี้มียี่สิบสองกระบอก โดยประมาณ ถึงเปล่าไม่รู้ แต่ยี่สิบบวกแน่นอน ใครยังไม่ไอ้ขึ้นอีกมั้งวะแปดคนอยู่ไหมมีใครอยู่ไหมตรงนี้มีใครไม่มีปืนปะคนนั่งดิ
ลาบครับ
ดีมด้วยมีดีมด้วยพี่
แต่ส่วนใหญ่เป็น line up ที่พี่ไม่ได้หวังให้ถือปืนอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก มีบางคนที่จะต้องขึ้นตามมาอะไรเงี้ยคนที่มันต้องถือปืนแบบไว้จังหวะช่วยเพื่อนอะไรเงี้ยแต่พวกไอ้ล้าไปดีมพวกอะไรที่มันเป็นพวกอาวุธล้วนนะพี่ไม่ค่อยห่วงหรอกเพราะตอนนี้ส่วนมากทุกคนที่มันจำเป็นต้องมีปืนมันมีกันหมดแล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี พวกมึงขยันมากชื่นชม ไม่เป็นไร เดือนนี้สรุปก่อนคร่าวๆเราเหลือซ้อมอีกสองครั้งที่นัดกันไว้ถูกไหมโควต้าเราสำหรับเดือนนี้สองวันเดี๋ยวกำลังหาทีมอยู่รอดูก่อนเอ้ยหาแก๊งอยู่ว่าจะซ้อมกับใครได้บ้างพี่อยากให้ซ้อมแบบใช้ อี เอ็ม พี เต็มรูปแบบเพราะว่าตอนนี้ อี เอ็ม พี มันเข้าแล้ว มีเรื่องอะไรอีก มีเรื่องจุดยาด้วย เรื่องนี้ก็สำคัญเป็นเรื่องเอ่อเวลามึงเช็คคนอื่นเขาหรืออะไรเงี้ยพี่อยากให้มึงอ่ะเกิดการถามก่อนนะ ไม่ใช่แบบ ยิงเลยไม่ถามไม่คุยไม่อะไรอย่างเงี้ย บางครั้งเนี่ยคือต้องเข้าใจก่อนนะบางครั้งเนี่ยครอบครัวเขาไปในจุดงานดำหรือจุดยาจุดอะไรบางทีเขาไม่ได้ขายไม่ได้อะไรเงี้ยบางทีมันมีซ่อมรถหรือบางทีแบบไปจอดพิมพ์โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยบางทีมึงไปยิงเขาเลยอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีไม่ถามเลยไม่เกิดการพูดคุยเลยมันทีเขาก็งงนะ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้ก็สำคัญ ลด power ตัวเองลงมานิดนึงเราค่อยๆเช็คตามขั้นตอนไป เกิดการพูดคุยดีกว่าไม่คุยเว้ยมึงจำไว้เลยเขาจะคุยกูต้องตีนมันก็มันก็เป็นอีก part หนึ่ง เอาคุยดีก็แล้วไปแค่นั้นเองไอ้เรื่องเช็คจุดยา แล้วก็ลูปปูน หลังวันที่สิบห้าจะให้พี่ปล่อยไหมตกลงกันหน่อย
ก็มีคน
ปล่อยวันเดียวเหรอพี่
ไม่ครับไม่ปล่อย
ก็หาปล่อยไปใครไม่อยู่กันวันไหนก็จะได้ปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ไม่ไม่รู้ว่าพวกมึงจะอยู่กันหรือเปล่ามันมันชิลแล้วไง มาคุยกันแล้วกันว่า
ลองบอกไปก่อนดิ
อยู่เลย
อยู่อยู่ครับอยู่
อยู่ครับอยู่อยู่อยู่
อยู่ครับ
อยู่อยู่ครับ
อยู่
ปล่อย
เรากะปืนยี่ห้าก่อนปีใหม่อยู่แล้ว
เฟิร์นขอบคุณ sub ปีที่ห้านะครับอยู่ด้วยกันไปนานนะครับเฟิร์น หาเวลาทำอื่นบ้างด้วยพวกมึงอ่ะอย่าฟาร์มมาอย่างเดียวนะ
ไม่มีใครเล่นด้วยดิพี่เกมอื่นอะ
มาเวล
มันมันก็
เล่นด้วย
มันก็มีแหละมันอยู่ที่ตัวมึงหรือเปล่าเวทถ้าถามพี่อ่ะ
มันเล่นกับ
เพราะคนอื่นเขาก็เล่นเกมกัน
เกมเกม
เยอะแยะ
เอ้ยกด
ไอ้เรื่องเนี้ย
มันพาผมไปเล่นมาเวล ผมกดได้สามรอบ ผมออกแล้ว
มันมันต้องคนหกคน
แม่งเล่นยากชิบหาย
เมื่อไหร่จะเล่นเล่นกุดกุดดักครับผมยังไม่ได้ลบเลย
เลยเฉยเลย
ลุงเปิดตี้ต้องหากลุ่มหากรุ๊ปครับถ้าพูดตรงอ่ะว่าแบบพูดอย่างนี้มันมันยากครับลุงอย่างผมเล่นเงี้ยผมก็จับเลยใครเล่นก็เล่นไม่เล่นก็ไม่เล่นกูก็ไปละ
กีฬาสี
มัวรอกันมันจะไม่ได้เล่นครับ เกมอื่นนะ
พี่กอดครับพี่
แล้วก็แรงเนี่ยสำคัญนะขอพูดถึงเรื่องแรงหน่อยมันอาจจะเป็นเรื่อง training เรื่องข้างนอกก็ตามแต่แต่ว่ามันก็สำคัญกับพวกมึงเพราะเราทำแก๊งมันก็ต้อง คอยประคองฝีมือคอยพัฒนาฝีมืออยู่เรื่อยๆอย่างเยี่ยเซนเงี้ย เปิดมาหกร้อยเงี้ยหัวควย หัวควยสุดๆอยากให้กูเห็นแล้วใครเปิดแรงมาหกร้อยเนี่ย ไม่ใช่นะ ไม่ได้นะ
แพ้ยาวๆเลยเพื่อนพี่เจนอะ
แล้วก็ วันที่ห้า หลังวันที่สิบห้านี่เราจะไม่เก็บของแก๊งแบบเป็นเงินเป็นอะไรเลยนะเราจะมาจ่ายทีนึงคือห้ามกราพี่คิดไว้แล้วว่ามึงจะส่งอะไรกัน หลังวันที่สิบห้าจนไปถึงวันที่ห้ามกราเนี่ยคือเราจะไม่มีเช็คชื่อพักเบรกชิวๆยาวๆเขาอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยถ้าในระหว่างนั้นมันมี story หรือมีเหตุการณ์อะไรก็เท่าที่มีอันนี้พี่บอกไว้ก่อนเลยเพราะว่ามันเป็นช่วงสิ้นปีพี่เข้าใจพวกมึงทุกคนแต่ทีนี้วันที่สิบห้าไปถึงวันที่ห้ามกราเนี่ยทุกคนจะต้อง ฟาร์มส่วนตัวเหมือนกัน ต้องเอาของมาส่งแก๊งแต่พี่จะไม่ได้เก็บเยอะเก็บแค่ไวเบสองเม็ดในเวลายี่สิบวัน สิบ สิบวันมึงหาไวเบเม็ดนึงอะ ง่ายๆเลยอันนี้เปิดมาเราเจอวันที่สิบห้าเก็บไวเบสองเม็ดเพราะว่าเดี๋ยวปีต้นปีพี่จะเริ่มขยับอัพเรื่องอัปเกรดอาวุธ ให้คนที่มันจำเป็นต้องใช้ อันนี้แผนปีหน้าต้นปีบอกล่วงหน้าไว้ก่อนก็ใช้เวลาเนี่ยวันยงวันหยุดมึงฟาร์มชิวๆที่อะไรแล้วแต่มันไม่ยากหรอกมั้งสองเม็ดอะยี่สิบวันอะ แล้วก็อะไรอีกคุยกันทีเดียวเลย สปอร์ตเป็นไงบ้างจะซ้อมอีกไหมหลังสิบห้า
หลังสิบห้าน่าจะไม่ซ้อมนะครับ
เหลือซ้อมทีนี้ก็พักเหมือนกันใช่ไหมเอ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวจะมีวันนี้ วันนี้ถ้าวันนี้งานแก๊งเสร็จพรุ่งนี้อาจจะไม่มีงานแก๊งละก็คืออาจจะปล่อยชิวละถ้าวันนี้เสร็จนะถ้าวันนี้ไม่เสร็จพรุ่งนี้ก็ต่อ ส่วนนี้สปอร์ตก็นั่นแหละก็จัดการเอาเองแล้วก็เรื่องซ้อม <coughs> มันอาจจะมีหลังวันที่สิบห้านะอาจจะมีหลังวันที่สิบห้าพี่ก็อยากให้พวกมึงซ้อมกันนะถ้าไม่ได้ไปไหนเพราะว่ามันเป็น patch เกมแล้วที่จะวางทุกอย่างให้พวกมึงเลยคือวาง point ปืนหลักก็ปืนหลักคนเล่นก็คนเล่นเลยปืนแบบทุกตำแหน่งอ่ะจะวางให้หมดเลยเพราะพี่เขียนไว้ละ เดี๋ยวค่อยมาซ้อมกัน หาแก๊งก่อนตอนนี้ส่วนวันนี้ไปเดี๋ยวไปทำงานแก๊งขายยาเอ่อ ทุกคน
จุดสิบจุดห้าเอาตำรวจไม่พอ
ทุกคนต้องต้องต้องมีรถนะคือมันต้องช่วยกันขายไม่งั้นมันจะช้าเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวรับเอาเอาเป็นบ้านแล้วกันหัวบ้านมารับ มารับยาไปวันนี้มีเท่าไหร่ยี่สิบสี่คนเดี๋ยวพี่หารก่อนเอาหัวบ้านเดินมานะว่ามีกี่คน
บ้านหนึ่งสามคนเนี่ย
สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าขวด
เลยนะเพื่อนอยู่แถวกัน
กำลังไปพี่ผมเพิ่งมา
เก้า ไปยี่สิบขวด เอ่อเวทเป่าอะไร เวทเป่าอะไรเวท
เป่าสามสี่แปดครับ
เรียบร้อยมันหนึ่ง
สามสองแปด มีห้าคน
ห้าคน ห้าคนก็หนึ่งร้อย เรียบร้อยบ้านแพทเรียบร้อย
บ้านสามห้าคนครับ
เลขอะไรเย็น
เลขหนึ่งหนึ่งห้าพี่
ห้าคน ร้อย
ครบแล้วใช่ไหมครับ
เออคนละยี่สิบขวด
มี
ได้เลย
เอ่อแปดสิบเจ็ดครับพี่มีห้าคน
เฮ้ยไม่กี่คนอ่ะ
ห้าคนครับ
น่าต้องไปคาบแบบปื๊ด เดี๋ยว
ไม่ไหนพี่
ตีปื๊ด ตีปื๊ดเจอเลเบลล่างเพื่อนครับคนละยี่สิบแล้วก็เดี๋ยวค่อยแยก
ครับพี่ ก็แต่ผมมีเรื่องจะบอกพี่ครับ
ครับ
วันที่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบขอออฟเบตี้มันคูณสองนะครับพี่
โอ้ยเฮียทำงานก่อนไอ้สัตว์ เฮ้ยข้าวมีใครเอาข้าวไหมตรงนั้นน่ะ
ก็สวัสดี
ดีเลยพี่เนยพี่เนยไปนี่ไป
พี่เนยเริ่มขาย
สารพี่
ใครเอาข้าวไหม
มีร้อยจานนะพี่
ใครเอาข้าวบ้างเอาข้าวมาหน้าตู้นะ
แจกหรือขายพี่อันนี้
แจกดิสัตว์
ไอดี
ใครเอาข้าวมาเอาหน้าตู้นะ
หนึ่งหนึ่งสี่สองครับพี่
ใครเอาข้าวเอาที่เชฟเนยเลย
มึงไปไหนอะ
บ้านปื๊ดเจอเลเวลล่างนะมันต้องขับยา
เรื่องครับผมบอกแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเพิ่งไป
ฮัลโหลจุดเห็นจุดป่ะเห็นจุดป่ะจุดสิบจุดห้า
พี่กอดกลับมาก่อน
ไม่ถึง
นะตำรวจยังไม่ถึง
ไอเชฟเนยไหน
ส่งส่งไปยืนไว้ได้นะ
ไปเฝ้ากัน
ส่งไปยืนดีกว่าส่งไปยืนไว้
ไปเฝ้าไว้ให้ก่อนนะ
เชือกเมายาวหน่อยเชือกหน้าตู้แดง
แล้วหนึ่งแพทส่งไอดีมเอารถ
เรียกอะไรนะ
หนึ่งศูนย์เก้าครับ ส่งอะไรเพิ่มส่งอะไร
ดูเอาเอายามามาขนส่งที่จุดสิบด้วยนะ
ของธนาคาร
เดี๋ยวผมไปจุดห้าตรงครับนะ
หนมมารับยาด้วยหนม
ปูนหมูพี่
ไปพี่อยู่ฟาร์มโก
ปูนเต็ม
แล้วคนจกหมูอะพี่
มีรถจอดรออยู่นะ
หรือพี่ไปจก
เออ
เออว่ะคนจกหมูเลยว่ะ ว่าไงเด้อ
อะไรอะ
ช่างเขาทำ
ไอเย็นนี่ของกูใช่ไหมสามสิบขวดเนี่ยคนเดียว
ห
ตำรวจยังไม่ครบกูก็ว่ามัน
เรื่องตรงไหน
กดเป่า
ตอนนี้ช่างเขาทำงานยังวะมีช่างยังวะ
มีแล้วมีแล้ว
เนี่ย
ปูนกับ
เล็กช่างเหมือนที่นู่นอ่ะ
เฮ้ยขอคนจกหมูนั่นเลยลืมเลย
ช่างมีระบบเคลือบไหม
เก้าหนึ่งเก้า
ไม่รู้
ไอเวสแลนเวส
ตายไปหนึ่งรอบ
เคลือบเคลือบร้านได้เหมือนเดิม
ไม่ได้
มันมีร้าน
แลนแลนก็ก็ไหนไหนซ่อมฟรี
เรามีกี่บ้านวะเรามีกี่บ้านวะ
บ้านครับพี่
บ้านบ้านบ้านหนึ่งบ้านหนึ่งจกหมูลงเวลาหน่อยเดี๋ยวสลับบ้านพอรอบรอบต่อไปบ้านสองไปจก
หนึ่งสองศูนย์แพท
เรียกช่างแล้วกูลองเรียกช่างแล้ว
ลอง
มา
ลองไปดูนะ
ดาราอยู่ไหนอ่ะ
กูเรียกที่จุดแล้วกูเรียกที่จุดแล้วนะ
กูอยู่แลนเนี่ย
กูเรียกที่จุดสิบแล้วนะช่างอ่ะกูเรียกที่จุดสิบ
โอเคโอเค
ผมเรียกที่เลเวลล่างจุดหนึ่งอ่ะ
กูเฝ้าจุดห้าอยู่
นะ
พี่ก๊อตพี่ก๊อตพี่ก๊อต
เออ
ขอโอเคคนหนึ่ง
กูโดนชนรถตกน้ำโอ้
เนยเนยไปไหนแล้ววะ
รอดเลย
ไหนนะเวส
แลนเอ้ยมึงมาจุดห้าตรงแคปก่อนเดี๋ยวค่อยเอายามาเฝ้ากู
จุดสิบมีน็อกนะ
ผมอยู่ลุง
คือใครวะ คนจอดพี่เหรอ คนคนนี้เหรอ
เด้อเด้อไปจกหมูให้หน่อยเด้อ
ครับได้
เพื่อนหน้าเฝ้าจุดสิบ
เวทยาเขาให้ยากี่ขวดอ่ะ
ยี่สิบ
ปู่ช่างอยู่ไหนอ่ะ
ยี่สิบใช่ป่ะงั้นไอ้นี่ก่อน
ตรงแลนขาวมั้ง
แลน
มึงเอายามึงขายไปก่อนนะปะมี
เอ้ยครูเอายาให้ยัง
กลุ่มเปิดเจอเบลล่างนะ
อยู่เลยเบลล่างแล้วครับ
ว่าเอาเอายาให้ยังอ่ะ
เออให้ไปแล้วอ่ะพร้อมข้าวอ่ะได้ปะ
ยี่สิบขวดใช่ป่ะ
เอ้ยเวทกูยังไม่ได้ข้าวเลย
ต้องส่งจีไปใช่ป่ะดารา
ที่พี่เอาที่พี่เนยนะ
นี่คือมันมีเคลือบป่าวะช่างอ่ะ
ไม่ได้ครับจ่าไม่ใช่ครับมันเกิดไม่ใช่มันเกิดผม
จุดซ่อมมันยังอยู่เหมือนเดิม
จุดซ่อมก็ยังอยู่มึงขับมาซ่อมที่จุดก็ได้นะ
วีต้ากลับมา
ช่างมาซ่อมฟรีตรงช่าง